สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งโครงพญานาคด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเตรียมตัวที่สิปั้นกันแล้วนะครับ โครงสร้างก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว บัดนี้เฮาสิมาปั้นนะครับ แต่ว่าสิปั้นตัวใดก่อนดี ทางพี้ครับ นี่ครับ สิว่าสิมาปั้นพญานาคบ่วงบาศนี่ก่อนครับ ซึ่งเฮ็ดโครงไว้เมื่อตอนปีใหม่นะครับ เฮ็ดโครงไว้นี่อยู่ประมาณ 10 12 13 13 ตัวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิมาเริ่มต้นปั้น แต่ว่าขึ้นโครงไว้แล้วละ เนี่ย พญานาคบ่วงบาศ ซึ่งก็สิเฮ็ดไปพร้อมกันสองตัวนะครับ เพื่อให้เป็นคู่ สิเฮ็ดเป็นคู่ซุ้มประตู ตัวนี้บ่สูงปานใด อันนี้อยู่ประมาณสัก สูงประมาณเมตร 80 เซนครับ เนี่ย จากพื้นดิน จากพื้นดินแล้วเส้นวัดรอบศูนย์กลางนี่ก็ 2 เมตร วัด 2 เมตรแล้วก็ขีดวงกลมเลยก็เชื่อมเหล็กไปตามวงกลมเลยครับ เฮ็ดง่ายๆ เราจะมาตกแต่งเอาทีหลังตอนเราปั้นนะ นี่ก็ขึ้นโครงไว้แล้ว โครงนี่บ่ค่อยอันนั้นปานใดเลยครับ บ่ค่อยสวยงามปานใด เพราะว่าเราป้ายปูนรอบแรกไว้ เนี่ย รอบแรกไว้ เพื่อสิมาปั้นเกล็ดปั้นอิหยังขึ้นก็ มันก็สิหนาขึ้นกว่านี้ครับ ซึ่งหัวก็เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไว้ปั้นได้ง่ายๆ มื้อนี้ก็สิมามัดตาข่ายแล้วก็ป้ายนี่นะครับ เนี่ย ป้ายตรงหัวนี่ เนี่ย ให้มันแข็งไว้ซะก่อน แล้วก็จั่งปั้นเกล็ดต่อไปนะครับ อ้าว สิเป็นจั่งใดก็ค่อยๆติดตามกันเบิ่งเด้อครับ ครับ ซึ่งงานสิปั้นนี่ยังเหลือหลายอยู่ครับ นี่ขึ้นโครงไว้ประมาณ 10 กว่าตัวพุ้นครับ นี่แม่นครับ พุ้น ทั้งพุ้น พุ้นก็แม่นครับ พุ้นไกลๆพุ้นก็แม่น ไกลๆก็สี่ห้าโครงที่ขึ้นไว้เด้อครับ ฝั่งทางพี้ก็มีครับ ทางพุ้นก็มี อันนี้ก็แม่น ฝั่งนี้ก็แม่นนะครับ รวมๆกันแล้วอยู่ประมาณ 12 ที่โครงสร้างไว้นี่ 12 ตัว เอา วันนี้ก็สิเริ่มลงมือตัวนี้ละก่อน นี่ครับพญานาคบวงบาตนี่ก่อน อ้าวจังใดก็ คอยติดตามชมกันเบิ่งนะครับ ผมก็สิค่อยๆถ่ายวิดีโอไปเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนการทำเพราะว่าถ่ายทำมือเดียวคงสิบ่แล้วนะครับ เพราะว่า มือเฮานี่มันเปื้อนแล้วก็สิมาจับโทรศัพท์อีหยังนี่ลำบาก